ลึกแต่ไม่ลับวันนี้นะคะจะนำเสนอเรื่องที่ใกล้ตัวกับคนเมืองก็คือการที่เราจะได้นั่งรถสาธารณะแบบมีคุณภาพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีพี่โอแต่ปรากฏว่าขสมกในช่วงที่ผ่านมานะคะทราบกันดีว่ามีหนี้สินเป็นแสนล้านเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องมีการสะสางกัน
อืม ครับเรื่องราวของขสมก นะครับเป็นองค์กรที่ต้องบอกว่า ดำเนินนโยบายบริการรถสาธารณะในเมือง และมีผลประกอบการที่ขาดทุนต่อเนื่องกันยาวนานจนปัจจุบันขสมกมีหนี้สิน ล้นพ้นตัว
ค่ะ
ต้องหากรรมวิธีที่จะฟื้นฟูขสมก ปรากฏว่ากระบวนการฟื้นฟูของขสมก มีการผลักดันเสนอแผนเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจมีนายกลุงตู่เป็นประธาน
ค่ะ
ผ่านมติเรียบร้อย ไปเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มตินั้นมีสองส่วน หนึ่งให้ขสมกไปดำเนินการปรับปรุงกระบวนการเดินรถลดต้นทุนจ้างเอกชนมาเดินรถแทนซะปรับปรุงเส้นทางใหม่ และรัฐบาล จะตั้งงบ บางส่วนมาเป็นสภาพคล่องเป็นเงินอุดหนุนสำหรับบริการสาธารณะในปีหกสี่
อืม ค่ะ
เพราะไม่มีสภาพคล่องแล้ว
อ่าเป็นหนี้เยอะ
เก้าพัน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
อันนี้คือในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องของการดำเนินงาน
ครับ อ่าแต่ในส่วนทั้งหมดแผนทั้งหมดจะต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติแผนอีกรอบหนึ่ง
นะคะ ใช่แต่ตอนนี้หลายๆคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอาแล้วแผนที่จะกู้ชีวิตหรือว่าทำให้ขสมกนั้นฟื้นคืนชีพมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยกระทรวงคมนาคมจะทำยังไง
มัน อ่า
อืม
หลักการนะครับมีอยู่ห้าข้อวิธีที่จะแก้ปัญหาหนึ่งจัดหารถโดยสารปรับอากาศใหม่มาสองร้อยห้าสิบเอ็ดคัน
ค่ะ
นะครับ สองอ่าแล้วก็เปลี่ยนสภาพใหม่จากการซื้อและเช่าไม่เอาแล้ว
อืม
นะ มาเป็นการจ้างวิ่ง
คิดตามระยะทาง
คิดตามระยะทาง
ใช่
สองปรับปรุงเส้นทางเดินรถแม่ทับซ้อนกัน
ค่ะ
สามเปลี่ยนค่าโดยสารจาก ระยะทางที่คิดเป็นสามสิบบาท
จากสิบห้าถึงยี่สิบ
จาก
ยี่สิบห้าอ่า
คิดสิบห้า ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า อืม
ให้เหมาใครสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าว่างั้นเถอะเก็บสามสิบบาทวิ่งได้ตลอด
ก็สามสิบบาทค่ะ
นะ สี่ให้ขสมก เช่ารถ โดยสารไฟฟ้า สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด คัน
ค่ะ
ห้าจ้างเอกชนเดินรถ เอ็น จี วี หนึ่งพันห้าร้อย คัน
ค่ะ
หกขอรับเงินสนับสนุนไปทำโครงการเกษียณก่อนกำหนด
เอออันนี้เป็นเรื่องคน
อ่าเป็นเรื่องคนในระหว่างที่ทำครับ
อืม
ปรากฏว่าขสมกต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
มีการเรียกประชุมบรรดาผู้ประกอบการรถทั้งหมดและบอกว่าเงื่อนไขการจ้างเอกชนมาทำเนี่ยเราคิกออฟทันทีเลย
อืม
และเรื่องราวก็เกิดความฉาวโฉ่ขึ้นมาว่า มันเกิดปรากฏการณ์ลุมกินโต๊ะกันที่ขสมก มันลุมกินโต๊ะยังไงเดี๋ยวมาดู
ค่ะมาดูหนี้สินก่อน
มาดูสภาพหนี้สินของขสมก
อันนี้ไปค้นมาได้เนี่ยพี่โอนี่ไม่ใช่ล่าสุดแต่ตัวล่าสุดเนี่ยคือหนี้สินเยอะกว่านี้นะคะให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบว่าขสมกมีหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกๆปี
อืม ครับ อืม
ปี หกสิบ นะคะหนี้สินนะคะ รวมนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าล้านบาท
ขาดทุนสะสม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท
ปีหกหนึ่ง
หนี้สินรวมนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท
ขาดทุนสะสม
ขาดทุนสะสมปี หกสิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน เห็นได้เลยพี่โอคือมันเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกพัน ล้าน หกพัน ล้าน
แสดงว่าบริการสาธารณะของขสมก
ค่ะ
ให้บริการเขาเก็บรายได้เขาไม่พอกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในบริการรถสาธารณะ
ใช่ แล้วพี่โอลองดูค่ะหนี้สินเพิ่มขึ้น หกพัน ล้าน ขาดทุนสะสมอีก หกพัน กว่าล้าน มันเป็นแบบนี้มาตลอดในช่วงที่ผ่านมา
อืม โอ้ องค์กรนี้เหนื่อยครับ แผนฟื้นฟูใหม่ที่จะแก้ปัญหานี้เดินไปตามแนวทางที่ผมบอกเมื่อสักครู่ หกแนวทาง หนึ่งจัดหารถ ปรับอากาศใหม่
ใช่ ปรับปรุงเส้น
มาจ้างวิ่งนะ
ใช่ค่ะ จ้างวิ่งตามระยะทาง
และแสดงว่าเมื่อคุณจ้างมันต้องมีคนมาขึ้นทะเบียนและรับจ้างคุณ
ถูกต้อง อันนี้ไฮไลท์ไว้ให้คุณผู้ชมดูในข้อสี่
อ่า
กับข้อ ห้าแต่ในส่วนที่สอง
ครับ
คือการปรับปรุง อ่า ไม่ให้ทับซ้อนนะคะ
อืม
ปรับค่าโดยสารในส่วนที่สาม สี่ กับ ห้า เนี่ยที่เราจะโฟกัสวันนี้พี่โอ
อืม
ก็คือให้ขสมกเช่ารถ อี วี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คัน และจ้างเอกชนเดินรถบริการ เอ็น จี วี อีก หนึ่งพันห้าร้อย คัน
ตรงนี้เลยครับที่มันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาที่บอกว่าตอนนี้เกิดปรากฏการณ์รุมกินโต๊ะ
ค่ะ
และปรากฏการณ์นี้ ไม่ได้ถูกพูดถึงกันใน สังคม แต่ถูกพูดถึงกันอยู่อย่างหนักหน่วงที่สุด หลังจากมีการประชุมเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการเรียกไปประชุม เรียกผู้เดินรถครับ
เป็นผู้ประกอบการเดิม
เป็นผู้ประกอบการเดินรถครับ
อืม
ไปประชุมร่วมกัน และก็บอกว่าขสมก จะว่าจ้าง บริษัท ให้วิ่งรถแทนขสมก แต่ในวันนั้นไม่มีผู้ประกอบการรถร่วมที่เป็นผู้ ทำธุรกิจเดินรถให้กับขสมกเลย
คือคนที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีไป
อ่า
ไม่ได้ไปเลยเหรอพี่โอ
อ่า
ส่วนใหญ่นี่คือเป็นไร
รถร่วมไม่ได้ไปแต่ผู้ได้ใบอนุญาตขนส่งก็คือได้ใบอนุญาตสัมปทานน่ะ
อ่า
ที่ไม่ได้เป็นรถร่วม
อ่า
ไป
แต่นี่เขาบอกว่าเป็นรายชื่อผู้ประกอบการเอกชนร่วมบริการ
นี่คือรายชื่อ ผู้เอกชนร่วมบริการคือที่มีใบอนุญาต
อ๋อ
ขนส่ง
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ให้ไม่มีไม่มีการเปิดโอกาสให้คนเดิมทำ
เรื่องมันก็อื้ออึงครับ
อืม
อื้ออึงว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้น ไม่มีใครตอบ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากประชุมเสร็จปึ้ง มีกรอบดำเนินการ ขึ้นมาแบบนี้ว่าขสมก กำลังปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อฟื้นฟูจะจ้างเอกชนมาเดินรถและจ่ายค่าจ้างตามระยะทาง มาดูครับเขากำหนดเงื่อนไขเลยว่าผู้ที่จะเข้ามาจ้างเข้ามาวิ่งรับจ้างได้
ค่ะ
ต้องใช้ รถแอร์ ชานต่ำและต้องเป็น เอ็น จี วี หรือ อี วี ก็ได้
อืม
และต้องรองรับบัตรเหมาวันสามสิบบาทด้วย คือใครซื้อสามสิบบาทคุณก็ต้องวิ่งได้ด้วย
อืม ต้องวิ่งได้ต้องบริหารต้นทุนเอง
อ่า
อืม
ปรากฏว่าผู้ประกอบการก็ร้องกันระงมว่าเงื่อนไขตรงนี้มันสูง
ค่ะ
จะหาแหล่งทุนมาเปลี่ยนรถก็ยากรถร่วมอะร้องกันระงมเลยถ้าถ้าบอกเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะรถชานต่ำและปัจจุบันรถร่วมเนี่ยมันใช้ชานสูง
คือก็จะสะดวกอ่ะพอชานต่ำมันก็จะสะดวกขึ้นนะคะ
อ่า อ่า ต่อมากำหนดว่าคนที่จะเข้าเกณฑ์วิ่งและมาคิดเงินจากขสมกได้
ค่ะ
ต้องเป็นเอกชนที่ได้รับใบอนุญาตเดินรถจากกรมการขนส่งทางบกในเส้นทางปฏิรูปห้าสิบสี่เส้นทาง
อันนี้คือต้องไปขึ้นกับทางกรมการขนส่งทางบก
ต้องได้รับใบอนุญาตเขาเรียกภาษาเขาเขาเรียกภาษา รถร่วมเขาเรียกสัมปทานแต่ภาษาของผู้เดินรถทั่วไปเขาเรียกใบอนุญาต
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใบอนุญาต ใบอนุญาต
นะ ต้องเป็นรถ
อ่ะ
อี วี หรือ เอ็น จี วี เท่านั้น
อืม ต้องเป็นรถใหม่ไม่เกิน สอง ปี นับตั้งแต่วันจดทะเบียนค่ะ
อืม
เป็นรถโดยสารชานต่ำ
ครับ อืม
ต้องติดตั้งอุปกรณ์นะ พี่โอ e-ticket จี พี เอส แล้วก็รวมถึง Wi-Fi ด้วย
อ่า
อ่า ต้องเดินรถตามเงื่อนไขในสัญญาตามที่ขสมกกำหนด
อ่า
อันนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าต้องวางหลักประกันไม่น้อยกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินตามสัญญา
มีการคำนวณออกไปทั้งหมดครับ ว่าระยะการเดินรถเฉลี่ยต่อวันต่อคนเนี่ย ต่อวันต่อคันเนี่ยจะตกประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร
ต่อวันต่อคัน
ต่อวัน ต่อวันต่อคัน
อันนี้มาจาก ที ดี อาร์ ไอ แล้วก็มาจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ใช่เขาทำการศึกษา ทุกๆเส้นทางกทมเนี่ยมีร้อยกว่าเส้นทางที่เปิดให้วิ่งกันอยู่
อืม
นะให้เอกชนไปทำเฉลี่ยตกประมาณนี้
เฉลี่ยอยู่ที่นี่ เฉลี่ยอยู่ที่นี่
เส้นทางหนึ่งตกประมาณสามสิบคัน
อันนี้คือ อันนี้คือจะเป็น จะเป็น จะเป็นมาตรฐานให้เราค้นหาได้คุณผู้ชมว่าจะเป็นต้นทุนที่ขสมกต้องจ้างเอกชนวิ่งเนี่ยเป็นจำนวนกี่บาท
อืม ครับ
เราคิดจากอันนี้ สองร้อยสี่สิบกิโลเมตร
แล้วเขาบอกว่าถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้ทั้งหมดขสมกจะจ่ายให้คุณ
ค่ะ
สามสิบสี่จุด ยี่สิบเจ็ด สตางค์สามสิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลครับ
อืม
คุณก็เอาสามสิบสี่เนี่ยมาคูณนี่ ถ้าคุณวิ่งประมาณนี้
แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปคูณ
นั่น
สองพัน กว่าคัน สองพันห้าร้อยคัน
อ่ามันก็จะออกมาเป็นเงินครับ
อืม
ดูดีๆไม่มีอะไรน่าจะผิดพลาดแต่มันมีข้อกังขาเดี๋ยวผมพามาดู
นี่เป็นการคำนวณพี่โอเพราะว่าเอาตัวเมื่อสักครู่
ทีดีไอ กับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเขาไปทำการศึกษาออกมาแล้วเขาบอกเช่นนี้
ค่ะ ก็บอกขสมกเดินรถเฉลี่ยสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อวันต่อคัน
อืม
นะคะทีนี้ปรากฏว่าจากกรมการขนส่งทางบกที่เขาเสนอเนี่ยเขาเสนอสามสิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดสตางค์เอาตัวเนี้ย มาคูณตัวนี้ ตก แปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อวันต่อคัน
ปรากฏว่าตอนนี้ถ้าคิดจากสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร
ค่ะ
คิดที่ราคาสามสิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดสตางค์
อยู่ที่ แปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาท
ต่อคัน
ต่อวัน
ต่อคันต่อวัน
ถูกต้อง
และเส้นทางหนึ่งเขาว่ากันว่าในหนึ่งเส้นทางจะมีรถที่วิ่งอ่ะขั้นต่ำคือสิบขั้นสูงสุดคือสามสิบ
อืม
ดูนะ ปรากฏว่ายังไงครับ บรรดารถร่วมเขาก็แฉเลยครับ เขาเสนอไปที่ขสมก.บอกว่าถ้าแปลงสภาพรถร่วมมาเป็นรถ อี วี มาเป็น เอ็น จี วี ก็ได้
อืม
ติด Wi-Fi ก็ได้
ค่ะ จี พี เอส ก็ได้
E-ticket ก็ได้
อืม
เขาคิด กิโลเมตรละสามสิบบาทครับ ถ้ารถร่วมเสนอที่กิโลเมตรละสามสิบบาท เดือนหนึ่ง ต่อเส้นทางสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเท่ากับวันละ
เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อวันต่อคัน
อะไรนะ
เจ็ดพันสองร้อย ต่างกันเกือบพันบาทอะ พันยี่สิบสี่ บาท ต่างกันระหว่าง สามสิบสี่ บาท ยี่สิบเจ็ด กับสามบาทอ่าสามสิบ บาท
ต่ำไป ไม่เอา อันนี้ สูงเอา
ไม่แต่ทางนี้เขาเขาบอกหรือเปล่าว่ารถเขาจะเปลี่ยนไหมรถเก่าเราก็ไม่เอานะพี่โอ
เขากำหนดตามเงื่อนไขรถต้องไม่เกินสองปี พร้อม
ทางนั้นได้เหรอ
พร้อม
สามสิบ บาทนี่เขาทำได้เหรอ
ใช่
จี พี เอส มีไหม
มีติดได้ด้วย
Wi-Fi
ติดได้ด้วย
E-ticket
ติดได้ด้วย
ชานต่ำไหม
ชาติต่ำก็ได้
อี วี ไหม
อี วี ก็ได้
อ้าว แล้วทำไมเราไม่เลือกสามสิบ บาทอะทำไมเราเลือกสามสิบสี่ บาท
มันต่ำไปครับ
<laughs> ไม่ใช่ชานต่ำ <laughs> เราก็ควรจะเลือกสามสิบ บาทถ้ามันเหมือนกันนะ
เออ
เออ
เขาร้องกันอื้ออึงว่าเขาจะรุมกินโต๊ะกันที่นั่น และปรากฏการณ์เช่นนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงครับเมื่อมีการประกาศออกมาว่า ผู้เอกชนที่ผู้ประกอบการร่วมที่เข้าประชุมวันนั้นได้ใบอนุญาตและได้รับการจัดสรรเส้นทางไปเรียบร้อยในการจ้างครับ เท็จจริงประการใดขสมก.กรุณาแจ้งด้วยครับเขาว่ากันว่าเฉพาะบริษัทสมาร์ทบัสคันเดียวเนี่ย
ค่ะ
บริษัทเดียวเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปยี่สิบห้าเส้นทางในการรับจ้างวิ่ง
แล้วตกลงเขามีกี่เส้นทางอ่ะพี่โอทั้งหมดอ่ะ
เขาว่ากันว่าสมาร์ทบัส นะครับเข้าไปจับมือกับบรรดารถร่วมหลายรายประมาณยี่สิบถึงสามสิบ
ค่ะ
ราย
ค่ะ
ทำสมาร์ทบัส และมีสัมปทานหรือใบอนุญาตในการเดินรถอยู่ตอนนี้ประมาณสักห้าสิบเส้นทางจากร้อยกว่าเส้นทาง
อันนี้คือปีหกสองนะที่สมาร์ทบัสเอาไปห้าสิบเส้นทางใช่ป่ะคะ
อืม ครับ คุณดู
อื
เขาก็อื้ออึงกันสิครับ อื้ออึงกันอะไรครับหนึ่งรถร่วมประกาศใช้เงื่อนไขของคุณนั่นแหละ
ค่ะ
คิดที่สามสิบบาท ต่อกิโล
อืม
ไม่เอา
อืม
ถ้าคิดสามสิบบาทต่อกิโลต่อคันก็ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าไม่เอา
ค่ะ
จะไปเอาสามสิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดตังค์
อืม ต่างกันต่างกัน
สนุกละสิ
หนึ่งพัน บาทต่อคันต่อวัน
อ่า
มีกี่คัน
อ่า
มีกี่เส้นทาง
โอ้ยสนุกครับ
<laughs> คูณกัน
เอาคราวนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปโน่นมาดูนี่
อ่า
ที่บอกว่า Smart Bus เนี่ย Smart Bus เป็นใครที่ได้ไปยี่สิบห้า
ค่ะ Smart Bus เนี่ยเปลี่ยนจาก Triple B Logistics จำกัดนะคะ ที่จดทะเบียนวันที่
อ่า
สิบสอง ธันวาคม หกหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็น Smart Bus เนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสอง โห ทุนจดทะเบียนเขาเยอะนะพี่โอ
เท่าไหร่
แปดสิบ ล้าน
โอ้โหเยอะ
เยอะเยอะ
มีคุณสุภรานันตัน
ตันวิรัตเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
วิรัต
Master Ad
มาโค
อ่า บมจ.เลยนะ
อันนี้คือผู้ถือหุ้นนะ
ใช่
มีนายอนภัทรทวีวิไลศิริกุล
มี Gecko Holding จำกัด
มีนางสาวอินทิราช่วยสนิท
นางสาวอินทิราช่วยสนิทอันนี้เป็นกรรมการของบมจ.ไทยเศรษฐกิจประกันภัย
บริษัทนี้คว้าไปยี่สิบห้าเส้นทาง
สี่คน ค่ะ
เจ็ดพันสองร้อย ไม่เอา เอา แปดพันสี่
สองร้อย แปดพันสองร้อย
ร้อย
กว่าบาท
แปดพันสองร้อยกว่าบาท
ยี่สิบสี่ บาทใช่
ต่างกันเท่าไหร่
ต่างกัน พันยี่สิบสี่ บาท
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าต่างกันแค่นั้นมันไม่เป็นไรครับมาดูนี่ครับ เขาว่ากันว่าถ้าหากว่ามีการคิดที่สามสิบสี่บาท
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดตังค์ จะทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย แต่ละเดือนแต่ละเดือนขอสมกจะต้องจ่ายก้อนโตทีเดียวและเป็นก้อนโตที่สูงกว่าที่มีการประเมินโดย ที ดี อาร์ ไอ และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
อืม
กำประเมินไว้ว่าถ้าจ้างการเดินรถ น่าจะมีค่าใช้จ่ายต่อปีประมาณสัก
อืม
สี่พัน ล้าน
อันนี้เป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆเลยนะพี่โอนะ เพราะว่าเราคิดจากฐาน
เออ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คันที่จะมีการจ้างวิ่ง
อ่า
ต่อคันเนี่ยนะคะ ถ้าหากใช้ ยี่สิบ ใช้ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะ
อ่า
เงินทั้งหมดที่จะมีการบริหารในก้อนนี้นะคะ จะตกวันละ ยี่สิบ ล้านบาท เดือนละ
อ่า
หกร้อยสิบเก้า ล้านบาท
อ่า
ปีละ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
ต่อปีเท่าไหร่นะ
ใช่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
ที ดี อาร์ ไอ และสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังประเมินว่า จะมีต้นทุนในการจ้างแค่ปีละ สี่พัน ล้านแต่นี่ของคุณเท่าไหร่
เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้าน
เกินไปและขสมกจะหาเงินจากไหน
อืม
และถ้าใช้สามสิบบาทจะตกเท่าไหร่
ส่วนต่างนะเอาส่วนต่างดีกว่าพี่โอทำไมเพจเราไม่มีอ่ะทำไมเพจเราไม่มีนะจริงๆมีนะ
อืม มีไหม อ่ะไหนดูสิครับ
จริงๆมีนะแต่ว่าอย่างนี้ละกันทีนี้ถ้าหากจัดการเรื่องส่วนต่าง
เออ
หนึ่งพัน บาทต่อวันต่อคันนะพี่โอ
เออเออ
ส่วนต่างเนี่ยนะคะจะตกวันละ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ฮะ
เดือน วันละ สองล้านห้า
อ่า
เดือนละเจ็ดสิบเจ็ดล้าน
ปีละ
ปีละเก้าร้อยยี่สิบห้าล้าน เก้าร้อยกว่าล้านเนี่ยต่อปีอ่ะเกือบพันล้านนะพี่โอประหยัดได้
นี่ส่วนต่าง
นี่ส่วนต่างถูกต้องใช่ค่ะ
โอ้การปฏิรูปขสมก
เออ ค่ะ
มันจริงๆครับ
อ่ะเดี๋ยวคงได้ติดตามกัน
อ่ะ คอยติดตามกันครับว่าการจ้างรถรอบใหม่
ค่ะ
ที่คิดสามสิบสี่บาทยี่สิบเจ็ดตังค์อ่ะ มันมายังไง ทำไมไม่ใช้ที่เขาเสนอสามสิบบาท
ทั้งทั้งที่เงื่อนไขรถเหมือนกัน
และเขาประกาศด้วยนะ
ค่ะ
ว่าค่าโดยสารไม่ต้องใช้ที่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า คิดที่ยี่สิบบาทเขาเอาได้หรืออยู่ได้เลย
ค่ะ
คิดที่สิบห้าบาทก็อยู่ได้
ค่ะ
ขสมกไม่เอาครับ
ค่ะเราติดตามกันเรื่องนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ